สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ 1 เมษายน 2568 นะวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิจะมีให้ชมวันละ2รอบนะครับรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับรอบเช้าก็ 9:30 นนะครับรอบนี้นะ 9:30 นนะเราก็จะได้เฮได้คิดกันนะครับก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะอย่าลืมกดติดตามนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครกดติดตามแล้วก็กด สติ๊กเกอร์ส่งมาให้อาจารย์ก็ได้นะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวจะตอบกลับทุกคนทุกคนเลยเพราะว่ามันจะได้เชื่อมต่อกันจะได้หากันง่ายประมาณนี้นะครับ วันที่ 1 เมษายน 2568 หุ้นนิเคอิเช้าเด่น 0 กับ 1 นะครับลูดวิ่งนะ 0 1 5 6 7 8 9 นะครับเด็กวินนะครับ 5 6 7 8 9 0 1 นะครับ ชุดเจาะนะครับ 1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1 1 9 9 1 นะครับ 0 5 5 0 0 6 6 0 0 7 7 0 0 8 8 0 0 9 9 0 นะครับประมาณนี้ 0 7 0 8 0 9 เด่นนะครับ 17 18 19 เด่นนะครับนอกนั้นก็เป็นตัวรองก็แล้วกันนะครับส่วนชอบไปนำไปใช้นะ สำหรับสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่1นะครับรอง0นะใครชอบ0ก็จัด0ไปใครชอบ1ก็จัด1ไปหรือว่าใครชอบ7 8 9ก็จัดไปนะครับเพราะ7 8 9มันก็เด่นนะมันอาจจะไม่มาคู่กันกับ0กับ1ก็ได้มันอาจจะไปคู่กันกับ4 5 6 7 8 9 0อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ครับเจ็ดเอาครับตามนี้นะครับพบกันใหม่รอบบ่ายนะสำหรับรอบเช้าก็ขอให้โชคดีเฮงๆๆนะครับแนวทางวันนี้วันอังคารนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ